สวัสดีครับ ผมภูมิใจ tester จาก Pronto Marketing ครับ วันนี้จะมาสัมภาษณ์ คนที่ไปเรียน TDD กับพี่ลุงมานะครับ ว่ารู้สึกยังไงกันบ้าง ครับ เริ่มจากพี่การครับ
สวัสดีครับ
พี่การรู้สึกยังไงบ้างครับ หลังจากไปเรียนคอร์ส TDD กับพี่ลุงมา
ก็ จริงๆแล้วอยากเริ่มทำมานานแล้วนะครับ TDD แต่ว่าไปฟังคนอื่นมาพูดมาก็เยอะตามงานต่างๆมาก็เยอะแต่กลับมาลองทำก็ทำไม่ได้สักทีอะครับ
ครับ ครับ
ว่าจนได้มาเรียนคอร์สของพี่ลูฟเนี่ย
ครับ
เพียงแค่2วัน
2 วัน
ทำให้ผมมั่นใจกล้าพูดได้เต็มปากว่าผมทำ TDD เป็นครับผม
ครับผม ขอบคุณมากครับ ครับ ต่อไปก็จะมาถามความรู้สึกของสาวๆที่ไปเรียน TDD กับพี่รู้มาบ้างนะครับ เริ่มจากพี่แก้มครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่แก้มไปเรียน TDD มารู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะก็คือเมื่อก่อนตอนทำงานก็คือจะเขียนโค้ดให้เสร็จหมดก่อนแล้วก็ค่อยเขียน test ตามทีหลังก็รู้สึกว่าการเขียน test ก่อนมันเป็นเรื่องที่ยาก
ครับ
แต่หลังจากเรียนจบคอร์สนี้ก็ คิดว่าการเขียน test ก่อนไม่ใช่เรื่องที่ยากแล้วก็ทำให้โค้ดเราดูดีขึ้นด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ ครับ ต่อไปก็จะสัมภาษณ์อีกสาวหนึ่งของทีมเรานะครับ พี่สายครับ
ค่ะ
พี่สายไปเรียน TDD มารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ก่อนหน้านี้ก็จะเขียนโค้ดกันแบบพันกันยุ่งไปหมดเลยจนทำให้ไม่รู้ว่าบรรทัดไหนเขียนไปเพื่ออะไร
อื
แต่พอหลังจากไปเรียนโค้ดคอร์ส
ม
TDD มาแล้วก็ตอนนี้นึกไม่ออกเลยค่ะว่าถ้าไม่เขียน test จะเขียนโค้ดยังไง
ทุกบรรทัดมีความหมายนะครับ
ค่ะ
ครับ ต่อไปก็จะมาสัมภาษณ์น้องเล็กของทีม เรานะครับ น้องต่อนะครับ น้องต่อไปเรียน TDD มาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็รู้สึกว่าเมื่อก่อนนะครับเขียนโค้ดเนี่ยก็คือเขียนเกินแล้วก็เขียนแบบ ไม่สวยอะครับ
ไม่สวยครับ
แล้วก็เขียนโค้ดเสร็จปุ๊บเขียน test ก็ test ไม่ครบด้วย
อื
แต่พอเรียนคอร์สนี้มาครับ
ม
ผมกลายเป็นคนเขียนโค้ดตรงสเปคครับ
ตรงสเปค
ใช่เลยครับอยากได้อะไรเขียน test ก่อนแล้วตามด้วยโค้ดครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณน้องต่อครับ ครับ หลังจากที่ได้ถามความรู้สึกของ คนที่ไปเรียน TDD มาแล้วนะครับ ต่อไปเป็นความรู้สึกของเพื่อนร่วมงานครับ tester ถูกใจ เจ้านาย happy ปอนโต้360 องศา ขอบคุณครับ